กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ มูฟวี่แมน กันก่อนนะครับ โปรแกรมหนังน่าดูเดือนกุมภาพันธ์ สองห้าหกแปด ที่ มูฟวี่แมน คัดมาให้ จะมีเรื่องอะไรกันบ้าง ไปรับชมพร้อมๆกันเลยครับ captain america : brave new world เข้าฉายวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ มาแล้วครับกับความหวังของ มาเวล กัปตันอเมริกาภาคใหม่ เป็นหนังที่คนอเมริกันโหวตว่าอยากดูมากที่สุดในปี สองพันยี่สิบห้า แต่ก็ไม่น่าแปลกใจสำหรับกัปตันอเมริกา เพราะว่ากัปตันถือว่าเป็นซูเปอร์ฮีโร่หัวเรือตัวท็อปในจักรวาลมาเวลอยู่แล้ว และก็ได้มีการเปลี่ยนตัวนักแสดงจากหนุ่มหล่อล่ำเท่อย่างคริสอีแวนมาเป็นแอนโทนีแม็กกี้ นักแสดงผิวสีมาดเท่ นี่คือสิ่งที่ทำให้คนตั้งตารอดู แถมยังได้แฮร์ริสันฟอร์ดในบทแทดเดียสลอสหรือเลดฮักสุดคลั่งอย่างเท่ จะบอกเล่าเรื่องราวหลังจากที่แซมวิลสันได้พบกับแทดเดียสลอสที่ตอนนี้เป็นประธานาธิบดีคนใหม่ของสหรัฐอเมริกา แซมรู้ว่าเขากำลังอยู่ท่ามกลางความขัดแย้งระหว่างประเทศ เขาเลยต้องหาสาเหตุเบื้องหลังเหตุการณ์อันเลวร้ายก่อนที่โลกทั้งใบจะลุกเป็นไฟ จะสนุกจะมันสมการรอคอยหรือเปล่า รอติดตามกันในโรงภาพยนตร์นะครั
Since when were they red?
บ
You want me? Come and get me!
Grafted เข้าฉายวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ เป็นหนังสยองขวัญที่จะบอกเล่าเรื่องราวของเว่ย นักเรียนทุนชาวจีนที่ได้เดินทางไปนิวซีแลนด์ เพื่อทำวิจัยการแพทย์ที่มหาวิทยาลัยชื่อดัง ด้วยความที่เว่ยเป็นคนที่ขี้อาย เก็บตัว และพยายามซ่อนปานบนใบหน้าที่ถ่ายทอดมาทางพันธุกรรม เธอจึงถูกแองเจล่า ลูกพี่ลูกน้อง และบรรดาเพื่อนๆของเธอรังเกียจ และเมินเฉย เว่ยจึงมุ่งมั่นที่จะเปลี่ยนแปลงชะตากรรมของเธอ ด้วยการใช้ความรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์ ทุ่มเทให้กับงานค้นคว้าของพ่อผู้ล่วงลับไปแล้ว ที่เกี่ยวกับขั้นตอนการปลูกถ่ายผิวหนังที่ปฏิวัติวงการ ซึ่งสามารถรักษาความผิดปกติของเธอได้ จนเมื่อการทดลองของเธอเข้าสู่จุดพลิกผัน มันจึงทำให้เธอกลายเป็นคนอันตราย และวิปริตมากขึ้น จนพร้อมที่จะกำจัดใครก็ตามที่คุกคามความลับของเธอ จะสยองแค่ไหน รอติดตามกันในโรงภาพยนตร์นะครับ
What have you done?
Everyone is going to love me.
The Brutalist เข้าฉายวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ หนังดราม่าจากค่าย เอ ทเวนตี้โฟร์ ได้ทำการฉายในรอบปฐมทัศน์โลกไปแล้วในเทศกาลหนังเวนิสในปี สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมา แม้ว่าหนังจะมีความยาวถึง สาม ชั่วโมง สามสิบห้า นาที แต่หนังเรื่องนี้ก็กลายเป็นหนึ่งในหนังที่มีความโดดเด่นในเนื้องาน และได้รับเสียงชื่นชมจากนักวิจารณ์หนาหู โดยคะแนนเฉลี่ยสูงถึง เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ บนเว็บมะเขือแดง แถมยังได้รางวัลลูกโลกทองคำในปีล่าสุด สาม รางวัลได้แก่ภาพยนตร์ยอดเยี่ยม ประเภทภาพยนตร์ดราม่า รางวัลผู้กำกับยอดเยี่ยม และรางวัลนักแสดงภาพยนตร์ชายยอดเยี่ยม ประเภทดราม่า ก็คือเอเดียนโบดี้ที่รับบทเป็นพระเอกในเรื่องนี้นั่นเอง หนังจะบอกเล่าเรื่องราวของสถาปนิกหนุ่มไฟแรง ผู้มีวิสัยทัศน์ ลาสโลโทส หาทางอพยพหนีออกจากยุโรป หลังสงครามในปี หนึ่งเก้าสี่เจ็ด เขาได้เดินทางมาถึงอเมริกา เพื่อที่จะสร้างชีวิตใหม่และผลงานใหม่ รวมถึงชีวิตหลังแต่งงานของเขากับภรรยาของเขา หลังจากที่ทั้งคู่ต้องถูกบีบให้แยกจากกันในช่วงสงคราม เนื่องจากพรมแดนและระบอบการปกครองที่เปลี่ยนแปลง พวกเขามาถึงอเมริกาและได้ตั้งรกรากในรัฐเพนซิลเวเนีย ตั้งแต่ยังไม่มีอะไรเลยในพื้นที่นั้น จนกระทั่งพวกเขาได้พบกับเฮริสันลีแวนบูเลน นักอุตสาหกรรมผู้มั่งคั่งและโดดเด่น มองเห็นพรสวรรค์ในการสร้างสรรค์ของเขา แต่พลังและมรดกก็ต้องแลกมาด้วยราคาที่แพงลิบ หนังจะดีจริงอย่างที่เขาว่าหรือเปล่า พวกเราก็เพิ่งจะได้ดู เดี๋ยวรอติดตามกันในโรงภาพยนตร์นะครับ
I promise.
นาคบรรพ์ เข้าฉายวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ หนังระทึกขวัญเรื่องใหม่ของไทยเรานี่เอง เกี่ยวกับเรื่องของพญานาคราช นาคบรรพ์ เป็นเรื่องราวของเสรีไทย หนุ่มที่สวมรอยเป็นเสมียนในโรงสีปอพาณิชย์ ครอบครัวคหบดีค้าข้าวฝ่ายรัฐบาล ที่มีความเกี่ยวข้องกับกองทัพญี่ปุ่น แต่ก็ดันถูกชะตากับลูกสาวของตระกูลปอพาณิชย์ ที่กลับมาจากกรุงเทพในเวลาไล่เลี่ยกัน แต่ทว่าตั้งแต่ทั้งสองคนเข้ามาในบ้านแห่งนี้ ก็เริ่มมีการตายอย่างประหลาดของคนในครอบครัว และสถานการณ์ต่างๆ มักจะนำพาให้ทั้งคู่ไปอยู่ในเหตุการณ์ จึงเกิดเป็นปริศนาว่าทั้งหมดนี้อาจจะเป็นสิ่งลี้ลับเหนือธรรมชาติ หรือว่าเป็นฝีมือผู้ใดกันแน่ เสรีไทย หนุ่มคนนี้ต้องเลือกว่าจะปกป้องเธอ หรืออุดมการณ์ของตนเอง พร้อมคลี่คลายความจริงเบื้องหลังการฆาตกรรม ตำนานความเชื่อและศรัทธาแห่งพญานาคภาคตะวันออก ที่มีความเกี่ยวข้องกับเรื่องราวต่างๆ จะออกมาในรูปแบบไหน จะดีหรือเปล่า แต่ผมว่ามันต้องเป็นละครหลังข่าวแน่ๆ รอติดตามชมกันในโรงภาพยนตร์นะครับ The Monkey เข้าฉายวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ หนังสยองขวัญรวมตัวท็อปความหลอน ออสกูดเพอร์กิน ผู้กำกับแห่ง Longlegs แท็กทีมกับเจมส์วาน สร้างปรากฏการณ์ความหลอนจากเรื่องสั้นสุดผวาของราชานิยายเขย่าวขวัญอย่างสตีเฟนคิง หนังจะเล่าเรื่องราวของฝาแฝดฮาวและบิล ที่บังเอิญได้พบกับตุ๊กตาลิงของเล่นเก่าของพ่อในห้องใต้หลังคา โดยไม่รู้เลยว่าการค้นพบครั้งนี้จะนำไปสู่ปริศนาการตายของคนรอบตัว และทำให้คนทั้งเมืองต้องตกอยู่ในความบ้าคลั่ง สยดสยอง ทั้งสองจึงตัดสินใจทิ้งลิงของเล่นนี้ไว้เบื้องหลังและแยกย้ายกันไปเติบโต แต่เมื่อความตายลึกลับเริ่มต้นอีกครั้ง ทั้งคู่จึงต้องหวนกลับมารวมตัวและปรับความเข้าใจกัน เพื่อที่จะหาทางทำลายตุ๊กตาลิงตัวนี้ให้ได้ก่อนที่มันจะฆ่าชีวิตของทุกคนที่อยู่ใกล้ตัวพวกเขาไปจนหมด จะสยองแค่ไหน รอติดตามกันในโรงภาพยนตร์
Yeah, everything's fine.
Come on, baby, let's have some fun.
เป็นยังไงกันบ้างครับกับโปรแกรมหนังน่าดูเดือนแห่งความรักเดือนกุมภาพันธ์ หนังน่าดูที่ผมคิดว่าน่าดูที่จะไปดูโรงภาพยนตร์ได้ก็จะมีคร่าวๆประมาณนี้ แต่ก็ยังมีหนังอีกหลายเรื่องนะครับที่เข้าในเดือนกุมภาพันธ์นี้ ก็เดี๋ยวผมก็จะขึ้นไว้ให้นะครับว่ามีเรื่องไหนกันบ้าง อยากดูเรื่องอื่นอยากดูเรื่องไหนก็ลองไปเลือกดูกันนะครับ อันนี้เป็นหนังที่ผมลิสต์มาที่ว่าน่าดู แต่จะสนุกหรือไม่ก็ต้องไปดูกันในโรงภาพยนตร์นะครับ หนังน่าดูในเดือนถัดไปจะมีเรื่องอะไรกันบ้าง รอติดตามกันที่ช่อง Movie Man นะครับ สวัสดีครับ